เมื่อพวกเราโดนจับตัวมาให้เล่นเกมเขาวงกตสุดหลอน ซึ่งในนั้นเต็มไปด้วยเหล่าผีที่น่ากลัว ที่จะมาหลอกให้เรากลัวจนขนหัวลุก แล้วพวกเรายังจะต้องทำภารกิจเอาตัวรอดจากเขาวงกตนี้ให้ได้ กฎในการเอาตัวรอดจากเขาวงกตก็คือ เราจะต้องหาเทียนที่ซ่อนอยู่ในเขาวงกตทั้งหมด4เล่มให้เจอ และเราจะต้องหากุญแจที่จะไขประตูทางออก เพื่อออกจากเขาวงกต เมื่อเราออกจากเขาวงกตได้แล้ว เราจะต้องเอาเทียนคืนให้ผู้คุม จึงจะถือว่าภารกิจสำเร็จ
ใครอะออกมา ไป ออกไป ไปอีโมโม อ้าวเท้า สองเล่ม โมโม โมโมขอหาก่อน โมโมขอหาก่อนแม่ อุ้ย ไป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  ไป อุ้ยกุญแจ ไข่แม่ มิมี่กุญแจอยู่ไหน ว้าย โมโม โมโม อ้าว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  ช่วยด้วยค่ะ มันใครตรงไหน
เมื่อกี้อะไรเนี่ย ตายเลยแสดงว่าเทียนต้องอยู่ตรงนั้นสิ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
มาแล้วเหรอ
น่ากลัวมากเลยข้างในอะ
จริงเหรอ เป็นไงบ้าง
มันมีทุกอย่างที่เธอกลัวแหละ นี่
วงนะพี่
นาย
นายอะ
นายนั่นแหละ
นายอะแหละ
นายอ่ะ
นาย
ไม่ต้องเถียงกัน
นาย นาย
ลูกผู้ชายทรงดีมาก
นาย นาย ลูกผู้ชาย มันต้องมี เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว อย่าเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กุญแจกุญแจเฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเฮ้ย
เสียงพีชดังมาก โอ้ยพีช
พี่ค่ะ
รอดแล้วเหรอ
ตายแล้วเราเชื่อใจนาย
สู้ๆนะ
คนต่อไป
ไป
เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน Ooh, nice.
Oh, wow. ทำไมไอ้นี่ของฉัน
ใจแล้ว ออกไปดีกว่า